ร้านพูนลูนยางแตกนะคะ วันนี้นะคะมาอัปเดตล้อมือสองให้ดูนะคะ นี่ค่ะมีเข้าใหม่นะคะ เยอะแยะเลยนะคะ รอบนี้นะคะ นี่ไม่ได้อัปเดตนานนะคะ ราคาเริ่มต้น 6,900 นะคะ ร้านพูนลูนยางแตกนะคะ ตั้งอยู่เลียบคลอง3ลำลูกกานะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 0951199659 นะคะ หรือว่าใครอยากมาดูมาชมได้ที่ร้านนะคะ ปักหมุดพิมพ์ว่าพูนลูนยางแตกนะคะ พอพานสระอูนอหนูลอลิงสระอูนอหนู แล้วก็ยางแตกนะคะ ไม่ต้องพิมพ์คำว่าร้านนะคะ พิมพ์พูนลูนยางแตกเลยนะคะ GPS มาถึงร้านเลยนะคะ ใครมีล้อเดิมล้อแต่งล้อสภาพไหนนะคะ เอามาเทิร์นกันได้เลยนะคะ ถ้าเทิร์นราคาจะลดไปอีกจากที่แจ้งนะคะ สมมุติว่าราคาประมาณ 6,900 เทิร์นก็จะเหลือประมาณ 3,900 4,900 เงี้ยค่ะ ราคาก็จะลดไปอีกนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 6,900 บาทนะคะ มีชุดไหนบ้างนะคะ นี่ชุดนี้นะคะเป็นลายใบพัดนะคะ งาน Emotion R นะคะ แจ้งนะคะ ชุดนี้สเปคกว้าง 10.5 4 ลูกนะคะ ใส่รถตัวสูงนะคะ ยางเป็น 265 60 18 นะคะ เป็นนิโตะรถตัวสูงใส่ได้เลยนะคะ ทุกรุ่นแต่จะมีโตโยต้านะคะ ที่จะต้อง ใส่แผ่นรองนะคะ ที่จะต้องใส่แผ่นรองคู่หน้านะคะ ชุดนี้นะคะ ยางนิโตะนะคะ 265 60 18 นะคะ ดอกยางก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ล้อก็จะมีตำหนิขอบนิดหน่อยนะคะ นี่มีตำหนิขอบบ้างนะคะ ชุดนี้นะคะแม็กพร้อมยางเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 6,900 บาทนะคะ 6,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ ได้ทุกรุ่นนะคะ ยกเว้นนาวาร่านะคะ นาวาร่า NG นะคะ ใส่ไม่ได้นะคะ นี่ 6,900 แล้วก็มาดูตัวไหนอีกราคาเบาๆนะคะ จัดชุดโปรให้ลูกค้าเลยนะคะสำหรับ 5 รูก็มีนะคะ ชุดนี้นะคะ Max CE 28 นะคะ ยางเป็น 255 50 18 คู่หน้า คู่หลังเป็น 255 55 18 นะคะ ดอกยางประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะมีบดหน่อยนะคะ นี่นะคะ ล้อสวยค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทนะคะ ใส่รถกระบะ5รู114นะคะ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาท แต่ถ้าชุดไหนนะคะ สเปคที่ไม่ใช่ 9.5 10.5 นะคะ ทางร้านจะแจ้งนะคะ จะแจ้งว่าเป็น 10.5 4 ลูกนะ หรือว่าเป็น 8.5 4 ลูกนะคะ ส่วนชุดไหนนะคะ ไม่ได้แจ้งสเปคนะคะ จะเป็นล้อกว้าง 9.5 10.5 นะคะสำหรับชุดนี้ใส่รถ5รูนะคะ 7,900 บาท แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ TE 37นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาท ขายยางเป็น 265 60 18 นะคะ นี่ค่ะล้อสวยๆเลยนะคะ ยางประมาณนี้เลยนะคะ มีรอยหน่อยนะคะนี่ยางประมาณนี้เลยนะคะ ราคายกชุดนะคะแม็กพร้อมยางนะคะอยู่ที่ 7,900 บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวพามาดูสวยๆบ้าง สวยๆแล้วก็มีนะคะก้านยก SUV นะคะสีสวยๆเลยนะคะ ก้านยก SUV ยางนิโตะนะคะเรามีนะคะหรือว่านี่เวลออฟลึกนะคะเวลออฟลึกเราก็มีนะคะชุดนี้นะคะเป็นแม็กเวลนะคะออฟลึกเลยนะคะ นี่ได้ยางใหม่ด้วยนะคะแต่ราคามือสองนะคะยางคู่หน้าเป็น245 45 18นะคะปี22นะคะ เป็นยางใหม่นะคะเส้นสียังมีนะคะเป็นยางใหม่1คู่นะคะคู่หน้าส่วนคู่หลังเป็นปี21นะคะเป็นปี21นะคะถือว่าใหม่พอๆกันนะคะ ล้อสวยไร้รอยเลยนะคะ ยางหน้าเป็น245 45 18ปี22เป็นยางใหม่นะคะชุดนี้นะคะ นี่เส้นสีตุ่มยังอยู่นะคะส่วนคู่หลังเป็น275 40 18ปี21นะคะใหม่สูสีกันเลยนะคะชุดนี้นะคะคุ้มกว่าเบิกใหม่แน่นอนนะคะราคาอยู่ที่ 14,500 บาทนะคะ ได้ทั้งแม็กทั้งยางเลยออฟลึกๆนะคะราคาอยู่ที่ 14,500 บาทเท่านั้นเลยนะคะชุดนี้นะคะ นี่เดี๋ยวพามาดู5รู5รูเราก็มีรอบนี้ได้แม็ก5รูเป็น D1SF นะคะเป็นล้อเลนโซ่นะคะ D1SF นะคะล้อเลนโซ่เลยนะคะออฟลึกๆเงาๆนะคะไม่มีขี้เกลือนะคะมาพร้อมกับยางนิโตะนะคะนี่นะคะดอกยางประมาณนี้เลยนะคะ ล้อเงาเงาวิบวิบนะคะเป็นล้อเลนโซ่เลยนะคะชุดนี้นะคะกว้าง 9.5 10.5 นะคะราคาอยู่ที่ 13,900 บาทนะคะ ได้ทั้งแม็กทั้งยางเลยเป็นล้อเลนโซ่ด้วยนะคะชุดนี้นะคะได้ราคาอยู่ที่ 13,900 บาทค่ะ นะคะเดี๋ยวมาดูตัวนี้ค่ะเป็น CE 28นะคะดูยาง เป็นยางแนทนะคะ นี่ แนทกับกูดไลท์นะคะนี่ยางดีด้วยนะคะยางหน้าเป็น235 45 18นะคะ ยางหลังเป็น265 40 18นะคะปี21นะคะกับปี18นะคะเป็นแม็ก CE 28นะคะสำหรับรถ6รูนะคะรถโหลดเตี้ยนะคะรถโหลดนะคะแก้มกำลังพอดีนะคะไม่หนามากไม่บางมากนะคะเนี่ยโหลดสวยนะคะชุดนี้นะคะยางแบบ ลายเทพๆกันไปเลยนะคะนี่ให้ดู โอ้โหสวยขนาดนี้นะคะมาฟังราคาค่ะชุดนี้นะคะได้แม็กพร้อมยางเลยนะคะราคาอยู่ที่ 10,900 บาทนะคะ 10,900 บาทเท่านั้นนะคะยางเทพๆอย่างนี้นะคะแม็กสวยๆอย่างนี้นะคะ 10,900 บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่รถกระบะ6รูสำหรับรถโหลดเตี้ยนะคะ แจ้งก่อนเนาะนี่แล้วก็มีก้านยก SUV นะคะ กว้าง9 off 0นะคะ ความกว้างนะคะ กว้าง9 off 0ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ ชุดนี้นะคะ มาพร้อมกับยางนิโตะ265 60 18ยางนิโตะปี 18 ด้วยนะคะ ชุดนี้นะคะ ล้อสวยไร้รอยเลยนะคะ ยางนิโตะนะคะ ดอกหนาๆเลยนะคะ นี่นะคะดอกหนาๆกันไปเลยนะคะ ยางนิโตะปี 18 นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ ราคาอยู่ที่ 11,900 บาทเท่านั้นค่ะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ 11,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะก้านยก SUV นะคะ แล้วก็มีก้านยกราคาเบาๆแต่ล้อสวยมาก คือลูกค้าใส่ไปไม่กี่วันนะคะ ลูกค้าอยากเปลี่ยนลายนะคะ ใหม่จัดนะคะ ดูชุดนี้ใหม่จัดจัดให้ราคาเบาๆเลยนะคะ เนี่ย ใหม่จัดค่ะชุดนี้นะคะ นี่ก้านยก SUV ล้อใหม่ใส่ไม่ถึงอาทิตย์นะคะ ลูกค้ามาเปลี่ยนเป็นลายอื่นไปนะคะ เพราะว่ามันเกิดเนื่องจากที่ลูกค้านะคะ ใส่รถตัวเตี้ย แต่ใส่เป็นก้านยก SUV นะคะ เพราะว่าลูกค้าว่าใส่แล้วมันไม่ได้อย่างที่ออกมาก็คือว่ามันล้นเยอะนะคะ เนี่ยเกิดปัญหานะคะ ลูกค้าเลยมาเปลี่ยนออกนะคะ ใส่เป็น e-band นะคะ ลูกค้าอยากได้เป็นสเปคไม่ล้นนะคะ ใส่ i-band ไปนะคะ กว้าง 8.5 4 ลูกนะคะ ทางร้านเราก็แนะนำให้นะคะ เพราะว่าลูกค้าบอกมันล้นเยอะมากเลย มันล้นกว่า9ครึ่ง10ครึ่งอีกนะคะ การยกกว้าง9 off 0เนี่ยนะคะ บางคนว่าทำไมกว้าง9ทำไมมันถึงล้นนะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่า off 0นะคะ มันล้นนะคะ ชุดนี้นะคะ เหมาะกับการใส่รถตัวสูงเป็นอย่างมากนะคะ หรือว่าใครชอบล้นๆทางๆนะคะ บางคนชอบนะคะ ก็ใส่ได้นะคะ ตัวเตี้ยเป็นแนวยีราฟแคระอย่างเงี้ยใส่ได้นะคะสำหรับคนชอบเนาะ อันนี้เป็นก้านยก SUV นะคะ สีสวยมาก สีสวยมากนะคะ สีเข้มสีสดใหม่มากดูรูน็อต คือใหม่จัดอะชุดนี้นะคะ จัดให้ราคาเบาๆเลยยางเป็น2 265 60 18 ปี 18 ด้วย Bridgestone ใช้กันยาวๆนะคะ ใช้กันยาวๆไปเลยนะคะ ชุดนี้นะคะแม็กพร้อมยางล้อสวยล้อกริปการันตีเลยนะคะล้อชุดนี้ ใหม่มากสดมากนะคะ ราคาเบาๆให้ลูกค้าเลย ยาง Bridgestone นะคะ ใช้ยาวๆกันไปเลยนะคะ ชุดนี้นะคะแม็กพร้อมยางนะคะ ราคาอยู่ที่ 10,900 บาทนะคะแม็กพร้อมยางเลยล้อสวยขนาดนี้ใหม่ขนาดนี้นะคะ 10,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูชุดนี้ อันนี้เป็นงาน Emotion R of ลึกนะคะ มีมานำเสนอค่ะ นี่นะคะ เป็น Mac RPF1 นะคะ งาน Emotion R นะคะ ออฟลึกๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยออฟลึกออฟกะละมังเลยนะคะ ปกติออฟจะประมาณนี้นะ แต่ชุดนี้ได้ออฟลึกออฟกะละมังลึกทั้งหน้าลึกทั้งหลังนะคะ ชุดนี้นะคะ มาพร้อมกับยางปี 20 255 58 นะคะ ปี 20 นะคะนี่ยางดอกหนาๆกันไปเลยนะคะ ยางดอกหนาๆกันไปเลยนะคะนี่ออฟลึกมากนะคะ ลึกทั้งหน้าลึกทั้งหลังนะคะ แต่ลึกๆแบบนี้กว้าง 9.5 10.5 นะคะ นี่ข้างหลังยิ่งลึกจัดเลย ออฟกะละมังเลยนะคะ ยางปี 20 กันไปเลยนะคะ หลักพันค่ะชุดนี้นะคะ ใส่รถกระบะตัวเตี้ยนะคะรถไม่โหลดนะคะรถไม่โหลดหรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะสายยีราฟแคระนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่จัดให้ลูกค้าราคาเพียง 9,900 บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้นะคะ 9,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะออฟลึกๆอย่างเงี้ยเลย คุ้ม 9,900 บาทยางปี 20 ด้วยนะคะ ดอกนิ่มๆกันไปเลยนะคะ มาดูชุดต่อไปนะคะ แม็กอีแบนนะคะ ใครหาสเปคไม่ล้นนะคะ แม็กอีแบนนะคะ กว้าง 8.54 ลูกนะคะ เป็นสเปคไม่ล้นนะคะ ชุดนี้นะคะ ใครอยากได้ไม่ล้นนะคะ ยังไงก็ไม่ล้นแน่นอนนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางเป็น 2 หน้าเป็น 2 4 5 40 18 หลังเป็น 2 4 5 4 5 18 ปี 21 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ กระซิบบอกว่าราคาอยู่ที่ 13,900 บาท แต่จะบอกทีเด็ดตรงที่ว่าได้เป็นแม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่ใช่แม็กมีตำหนินะคะ อันนี้มาจัดโปรให้ลูกค้านะคะ แม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ตอนนี้คือมีชุดสุดท้ายแล้วนะคะ ชุดสุดท้ายนะคะ ชุดสุดท้ายกันไปเลยนะคะ แม่ค้าพูดไปพูดมาก็ลิ้นพันกันแล้วนะคะ นี่ชุดสุดท้ายแล้วนะคะ นี่แม็กใหม่เลยนะคะ ไม่ใช่แม็กที่มีตำหนินะคะ แม็กดีๆนี่เองนะคะ แต่เอามารัดจัดโปรให้ลูกค้านะคะนี่ตามเคยนะคะ เดือนละ1ครั้งนะคะ 13,900 บาท เป็นแม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ยางปี 21 นะคะ เนี่ยให้ดูยางก่อนค่ะ ลืมให้ดูยางนะคะ นี่นะคะ ยางปี 21 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะสำหรับใครหาสเปคไม่ล้นนะคะ หรือว่าใส่รถเก๋งนะคะ5รู114นะคะ ใส่ได้นะคะรถกระบะก็ใส่ได้นะคะ ไม่ล้นนะคะ ชุดนี้นะคะ 13,900 บาทได้แม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ย้ำนะราคานี้แม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ มาดูชุดต่อไปเลยชุดนี้เป็นแม็ก RPF1 ได้ยางแก้มขาว Hero R11 นะคะยางเป็น265 558 นะคะ นี่รถตัวสูงนะคะ โหลดนะทำแนวยีราฟแคระกำลังสวยนะคะยางสวยนะไซส์เนี้ย รถตัวสูงนะคะรถตัวสูงโหลดสวยมากยางไซส์เนี้ย Hero R11 แก้มขาว Mac RPF1 นะคะเดี๋ยวพาดูดอกยาง เนี่ย มีรอยนิดหน่อยนะคะ ราคาชุดนี้หลักพันค่ะแม็กพร้อมยางเลยนะคะราคาอยู่ที่ 9,500 บาท 9,500 บาทนะคะชุดนี้นะคะใส่รถกระบะ6รูนะคะรถตัวสูงนะคะโหลดนะโหลดสวยนะคะชุดนี้นะคะหรือว่ารถตัวสูงแบบไม่โหลดก็ใส่ได้นะคะรถตัวสูงแบบไม่โหลดก็ใส่ได้ค่ะชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทเท่านั้นเลยนะคะชุดนี้นะคะ ชุดนี้พาดูไปแล้วนะคะชุดนี้ CE 5รูอยู่ที่ 7,900 บาท Max CE ดูขอบเงาเงากิ๊บๆอย่างนี้เลย 7,500 บาทเท่านั้น 7,900 บาท เดี๋ยวจัดให้ลูกค้าเลยชุดนี้ 7,500 บาทพอแล้วก็มีชุดนี้นะคะ Mac PE 37นะคะมาพร้อมกับยาง 255 55 18นะคะ นี่ยางดอกหนาๆเลยนะคะ นี่ ยางดอกหนาๆกันไปเลยนะคะชุดนี้นะคะแม็กพร้อมยางราคาอยู่ที่ 8,900 บาทนะคะใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยแบบไม่โหลดนะคะหรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะแนวยีราฟแคระนะคะชุดนี้นะคะ 8,900 บาทค่ะแล้วก็แม็กเวลชุดนี้เป็นเวล5ก้าน5รูนะคะออฟลึกราคาหลักพันค่ะ ชุดนี้จัดให้ลูกค้าราคาเพียง 9,500 บาทนะคะ นี่มีตำหนินะคะนี่นิดหน่อยนะคะ นี่เป็น5รู5ก้านออฟลึกนะคะยางก็จะประมาณนี้เลยยางหน้าเป็น235 4 58ยางหลังเป็น265 40 18นะคะนี่ยางคู่หน้าก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่ล้อก็จะมีตำหนิบ้างนะคะแต่ราคาหลักพันนะคะชุดนี้นะคะไม่ซ่อมไม่ดุ้ง การันตีนะคะแต่อาจจะมีรอยบ้างนะคะชุดนี้เนาะชุดนี้นะคะชุดนี้นะชุดไหนกิฟบอกกิฟนะคะ นี่ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทเท่านั้นเลยค่ะ5รู5ก้านออฟลึกนะคะ 9,500 บาทนะคะ5รู14นะคะเดี๋ยวพาไปดูทางโน้น ทางโน้นก็มีสวยๆกิ๊กๆ CE 28 6รูราคาหลักพันนะคะ นี่เลย อันนี้เป็น Max CE 28นะคะนี่ออฟสวยๆเลยนะคะยางเป็น255 50 18นะคะ นี่ล้อ 9.5 10.5 นะคะดอกยางก็จะประมาณนี้เลยนะคะนี่ล้อสวยๆกิ๊กๆเลยนะคะนี่ สีเดิมค่ะสีเดิมนะคะสวยๆกิ๊บๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาหลักพันจัดให้ลูกค้าเลย CE 28 6รู ใส่รถตัวเตี้ยนะคะ หรือว่ารถตัวสูงรถเตี้ยทำแคระนะคะ ชุดนี้นะคะแม็กพร้อมยางนะคะ ราคาอยู่ที่ 9,900 บาทค่ะ ได้แม็กกับยางเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย 9,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มีเวลยางสวยมาก เวลนะคะ มีกระ5ก้าน5รูนะคะ แต่ออฟธรรมดานะ ยางหน้าเป็น2 4 5 4 5 18 ดอกหนาๆเลย ยางหลังเป็น2 7 5 40 18 นะคะ ดูดอกยางค่ะ นำเสนอว่าดอกยางแบบหนามากนะคะ ดอกยางหนามากสวยมากนะคะ ชุดนี้นะ นี่ ตำหนิร้อยค่ะ ชุดนี้นะคะ แม็กพร้อมยางนะคะ ยางดอกหนาๆอย่างนี้เลย ราคาอยู่ที่ 10,900 บาทค่ะ 10,900 บาทนะคะ ใส่รถกระบะ5รู114นะคะ ชุดนี้นะคะ 10,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพามาดูชุดนี้ อันนี้เป็นแม็ก EE 37นะคะ ยางเป็น255 50 18 ปี 20 นะคะ ยางปี 20 กันไปเลยนะคะ ดอกหนาๆกันเลยนะคะ เนี่ย ดอกหนาๆกันไปเลยนะคะ ยางเป็นยางปี 20 255 50 18 ปี 20 นะคะ ชุดนี้จัดให้ลูกค้าราคาเพียง 9,500 บาท ยางเป็น255 50 18 ปี 20 นะคะ 9,500 บาท ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ หรือว่ารถตัวสูงรถเตี้ยทำแคระนะคะ แนวยีราฟแคระนะคะ นี่แล้วก็มาดูรอบนี้สายคลีนเยอะนะคะ คลีนเยอะซะเหลือเกินนะคะ นี่เป็นแม็ก5รูนะคะ RPF1 นะคะ เป็นยางนิโตะ255 50 18 นะคะ เป็นยางนิโตะปี 18 นะคะ ดอกหนาๆกันไปเลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ยางนิโตะปี 18 นะคะ ใส่รถกระบะ5รู114 นะคะ 255 50 18 นะคะ ได้ยางนิโตะนะคะ ชุดนี้นะ นิโตะนะ ปี 18 เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทค่ะ 9,500 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มี RPF1 ยาง 255 50 18 ยางเซ็ตนะคะ ชุดนี้เป็นยาง 255 55 18 ค่ะ แจ้งผิดใส่รถกระบะ6รูนะคะ นี่รถกระบะ6รูตัวเตี้ย หรือว่ารถตัวสูงรถเตี้ยทำแคระนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่แค่ 7,900 บาท ยาง 255 50 18 นะคะ ปี 20 นะคะ เดี๋ยวดูดอกยางกันค่ะ นี่ ดูดอกยางก่อน จัดให้ลูกค้านะคะ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวทำราคาถูกให้ลูกค้า 6,900 บาทล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ 6,900 บาทเลยชุดเนี้ย ยาง255 55 18ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะหรือว่ารถตัวสูงรถเตี้ยทำแคระ 6,900 บาทเอาไปเลยค่ะชุดนี้นะคะเนี่ย สวยนะ 6,900 มาดูชุดต่อไปค่ะอันนี้เป็นแม็ก TE 37นะคะยางหน้าเป็น245 45 18ยางหลังเป็น275 40 18นะคะ นี่ดอกยางประมาณนี้เลยนะคะนี่นะคะ ดอกหนานะคะ ชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ 8,900 บาทนะคะสำหรับรถโหลดนะคะรถโหลดนะแก้มไม่หนาแล้วก็ไม่บางมากนะคะชุดนี้นะคะ 8,900 บาทค่ะ 8,900 บาทเท่านั้นนะคะหรือว่าใครหาเวล6รูนะคะ เนี่ยมีราคาเบาๆให้ลูกค้านะคะเวล6รูนะคะล้อกิ๊กอยู่นะคะ เนี่ยดอกยางประมาณนี้เลย ชุดนี้นะคะจัดให้ลูกค้าราคาเพียง 8,900 บาทค่ะ ได้ทั้งแม็กทั้งยางนะคะ 8,900 บาทเวล6รูนะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะหรือว่ารถตัวสูงรถเตี้ยทำแคระนะคะแล้วก็มีชุดนี้อีกชุดหนึ่งเวล6รูนะคะราคาอยู่ที่ 8,900 บาทเท่านั้นนะคะนี่ยางประมาณนี้เลยชุดนี้ ยางหน้าเป็น245 45 18ยางหลังเป็น275 40 18นะคะเป็นแม็กเวลนะคะเนี่ยประมาณนี้นะคะราคาอยู่ที่ 8,900 บาทเท่านั้นเลยค่ะ เนี่ย เราจะถ่ายให้ดู ก็จะมีตำหนิหน่อยนะคะ แล้วก็มีชุดนี้แม็กวันเลนโซ่นะคะ เป็นยาง265 65 17นะคะชุดนี้นะคะใส่ลูกกระบะ6รูตัวสูงได้เป็นล้อเลนโซ่นะคะแบรนด์แท้แต่ราคาโคตรเบายางปี19ดอกหนาๆค่ะ เนี่ยปี19ดอกหนาดอกหนาๆนิ่มๆเลยใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะ 7,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะชุดนี้นะคะได้ทั้งแม็กทั้งยางเลย 7,900 บาทค่ะ นี่ เหลืออะไรอีก แนวออฟโรดก็มีนะคะชุดนี้นะคะ ซูดนะคะยางปี19ดอกหนาๆเลยเป็นแนวออฟโรดขอบ16นะคะ 11,900 บาทค่ะชุดนี้นะคะ 11,900 บาทนะคะใครสนใจนะคะมาดูได้นะคะที่ร้านพูลูนยางแตกนะคะที่แจ้งไว้ข้างต้นเลยร้านอยู่เลียบคลอง3ลำลูกกานะคะจังหวัดปทุมธานีนะคะ ใครมีล้อเดิมล้อแต่งล้อสภาพไหนนะคะเอามาเทิร์นได้ทุกสภาพนะคะราคาลดไปอีกนะคะหรือใครสนใจอยากมาดูมาชมได้ก่อนนะคะมาถามกันก่อนได้นะคะ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวมีล้อเดี๋ยวเอามาลงให้ดูอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ถ่ายให้ดูก่อน